มนุษย์เราเนี่ยต้องการการถูก support โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกว่ามันอ่อนล้าจังเลย มันเหนื่อยมากๆเลย หรือในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันเรียกว่า
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการถูก support การถูก support ในที่นี้เวลาที่เราพูดถึงเนี่ย บางคนอาจจะนึกถึงการถูก support ทางด้านร่างกาย ถูก support ทางด้านวัตถุ หรือกับบางคนอาจจะมีความต้องการในการถูก support ทางด้านจิตใจ มันเป็นแบบนั้นล่ะค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ต้องการการอยู่ร่วมกันในสังคมใหญ่ แล้วพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ปัจจัยของการถูก support มันก็เลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์เราต้องการ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกว่ามันอ่อนล้าจังเลย มันเหนื่อยมากๆเลย หรือในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องการการพึ่งพิงจากใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถ support ความรู้สึกของเราได้ ด้วยความที่มนุษย์เราเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันในสังคมหรือการอยู่ในกลุ่มเนี่ยมันต้องการการสนับสนุนทางด้านจิตใจ หรือต้องการการ support ทางด้านจิตใจแน่นอน อืม เวลาพูดถึงคำว่าสังคมใครหลายๆคนอาจจะนึกถึงอะไรที่มันเป็นกลุ่มก้อนที่มันใหญ่ๆ หรือเป็นอะไรที่มันดูกว้างขวาง หรือมันเป็นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า เออ มัน มันดูใหญ่จังเลย เพราะคำว่าสังคมมันอาจจะตีความหมายได้ในรูปแบบนั้น แต่เวลาที่พูดถึงคำว่าการอยู่ในสังคมบางที หรือว่ากับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการกลุ่มก้อนที่มันใหญ่ แต่เขาเพียงต้องการใครสักคนหนึ่งที่คอยช่วยให้เขาสามารถพึ่งพิงได้ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถไปต่อได้ด้วยตัวเอง หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถยืนหรือลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ในมุมมองต่างๆที่เวลาที่เราต้องการการ support หรือเราต้องการการสนับสนุนบางอย่างเนี่ย จริงๆแล้วมันมีอยู่ไม่กี่อย่างในชีวิตมนุษย์ที่ต้องการ อย่างแรกเลยที่จะต้องเกริ่นถึง แล้วก็ต้องพูดถึงเป็นลำดับต้นๆเลยก็คือ เรามักจะต้องการการ support ทางด้านอารมณ์ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกว่ามันเบื่อ มันเศร้า มันรู้สึกท้อแท้ เราต้องการเพียงแค่แบบใครไม่กี่คนหรือคนไม่กี่กลุ่มที่สามารถเข้าใจเรา แล้วก็รับฟังเราโดยที่ไม่ต้องตัดสินเรา หรือกับบางทีมันอาจจะเป็นเพียงการต้องการการพึ่งพาทางจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือการรับฟังที่ดี หรือแม้กระทั่งการที่แบบคอยช่วยให้เราเห็นตัวเราเองในวันที่เรามองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันเรียกว่าการต้องการการ support ทางด้านจิตใจหรือทางด้านอารมณ์ของเรา มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า มันโดดเดี่ยว มันว้าเหว่ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะจูงความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาจากความจมดิ่งได้เนี่ย มันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งคอย support ตรงนั้นใช่ไหมล่ะคะ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกๆคนเนี่ยเขาจะมีคนที่คอย support ทั้งด้านอารมณ์หรือว่าจิตใจ แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย ใครหลายๆคนที่ไม่มีใครที่คอย support เขาก็คงรู้สึกเศร้า รู้สึกเหนื่อยที่จะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นความต้องการการสนับสนุนหรือการ support มันก็คือเรื่องของทางด้านร่างกาย คือทางด้านร่างกายในที่นี้อาจจะไม่ใช่การที่เหมือนปกป้องอย่างเดียว หรือทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอย่างเดียวเวลาที่เราไปเผชิญกับอันตราย แต่การต้องการการ support ทางด้านร่างกายในที่นี้มันรวมไปถึงปัจจัยทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น บ้าน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่เราใช้หรืออุปกรณ์ต่างๆ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดเลยเนี่ย มันคือความต้องการการ support ทางด้านร่างกาย เพื่อให้เรารู้สึกว่า เราไม่ขาด หรือทำให้เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายทางด้านร่างกายจังเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่สำคัญนะคะ ที่ใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันอย่างเงี้ย เราจะมองข้ามไม่ได้ว่าเราต้องการการ support เพียงแค่ทางด้านความรู้สึกและจิตใจอย่างเดียว เพราะกับหลายๆคนเนี่ยเขาสามารถ support ความรู้สึกกันได้ดีมากๆเลย หรืออยู่ในบางครอบครัวเนี่ยเขาสามารถ support หรือสนับสนุนทางด้านร่างกายได้ดีมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาไม่สามารถ support ในด้านความรู้สึกและอารมณ์ของกันได้เลย หรือแม้กระทั่งการที่ใครสักคนหนึ่งอยู่ในภาวะของความเจ็บป่วย เราก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถ support เราได้ พาเราไปหาหมอ ช่วยดูแลเราเวลาที่เรารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองไม่ได้ เพราะเวลาที่เราป่วยเนี่ยความอ่อนแอทางด้านจิตใจมันจะรุนแรงแล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย ความเซนซิทีฟจะเข้ามาในจิตใจของเราได้มากกว่าในภาวะปกติของเราด้วย อีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะพูดถึงถ้าพูดถึงการ support แล้วเนี่ย มันคือการ support ทางด้านแบบข้อมูล คือเวลาที่เรากำลังอยู่ในภาวะของความสับสนเนาะ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ เราก็ต้องการใครสักคนหนึ่งเขามา support เพื่อให้เราสามารถถามอะไรที่เรารู้สึกสงสัยหรือช่วยชี้ทางให้เราสามารถแบบมองเห็นทางเลือกก่อนที่เราจะตัดสินใจได้ ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ทุกๆคนที่มีการถูก support ทางด้านของการแบบช่วยคิด ช่วยให้ข้อมูล หรือแม้กระทั่งการทำให้เราเห็นมุมมองต่างๆที่มันหลากหลายก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่นึกถึงได้เลย เรื่องของการ support มันก็คือ เรื่องของการที่เขาเนี่ยคอย affirm สิ่งที่เป็นตัวเราให้เราสามารถกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองได้ อันนี้ก็เป็นการ support อย่างหนึ่งในเรื่องของการที่แบบ ช่วยให้เราประเมินตัวเองได้อย่างสอดคล้องกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าตัวเราเองเรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่เก่งเลย เรารู้สึกว่าเราทำมันได้ไม่ดีเลย เราต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามา support เพื่อให้ตัวเราเองรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆไหม เพียงแค่เขาอาจจะมาเป็นกระจกสะท้อนให้เรามองเห็นตัวเองว่า เราเป็นอย่างที่เราคิดหรือเป็นอย่างที่เราเชื่อจริงๆหรือเปล่า ดิเชื่อว่าการ support ในในในเรื่องของการที่มา affirm เราหรือช่วยให้เราเนี่ย เข้าใจตัวเราเองได้ในมุมมองที่เป็นจริงมากยิ่งขึ้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย มันดูเหมือนว่ามันจะคล้ายๆกับการที่เป็นคน support ทางด้านจิตใจ แต่จริงๆแล้วความที่ support หรือการ support ในมุมมองไหนก็ตามอ่ะมันก็ต้องการการสนับสนุนบางอย่างหรือต้องการการ support เพื่อให้ตัวเราสามารถมั่นใจในตัวเองแล้วก็กลับมารู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ความรู้สึกหรือแม้กระทั่งทางด้านร่างกายอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันรวมไปถึงการที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกหรือเป็นผู้ให้ข้อมูลสนับสนุนให้เราสามารถคิดแล้วก็ตัดสินใจให้ได้อย่างดีที่สุดหรือเหมาะสมที่สุดให้กับเรารวมไปถึงการที่ใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่คอยบอกฉันหน่อยว่า ฉันเนี่ยยังคงมีอะไรที่ดีอยู่ในตัวเองหรือเปล่าหรือใครสักคนหนึ่งที่จะช่วยบอกฉันได้ไหมว่าในวันที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งฉันยังเหลืออะไรอยู่ไหมที่ฉันยังคงทำมันได้ดีแล้วก็ยังมีความเก่งในตัวเองในแบบที่เรายังเก่งโดยที่เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ไหมสิ่งเหล่านี้มันสำคัญแล้วมันก็จำเป็นมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟังซึ่งอย่างที่เกริ่นไปอะค่ะคุณผู้ฟังว่ามันคงไม่ใช่ทุกๆคนที่จะได้รับการ support ไม่ใช่ทุกๆคนที่จะได้รับการช่วยเหลือในวันที่เรารู้สึกว่าเราต้องการใครหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแบบให้เราพึ่งพิง แล้วนั่นล่ะค่ะมันคือสิ่งที่ไม่ได้มีกันในทุกๆคนที่จะเกิดมาแล้วหรือมีกันอยู่ในกลุ่มไหนแล้วจะสามารถแบบมีคน support ได้กับทุกๆเรื่อง มันก็เลยเป็นสิ่งที่เวลาที่ใครหลายๆคนไม่มีใคร support บางทีมันก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยเนาะ มัน มันหมดแรงจังเลย หรือกับบางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับการมีชีวิตอยู่ของเขาไปเลยก็ได้ เรื่องนี้มันจำเป็นมากๆเลย ที่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเป็นเพราะว่าอีมองว่ามันเป็นเรื่องนึงที่สำคัญต่อจิตใจมากๆเลย ถ้าคุณผู้ฟังได้ลองแบบฟังไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราเคยมีความต้องการแบบนี้ เราต้องการให้ใครสักคนนึงมา support เราในประเด็นแบบนี้ ในขณะเดียวกันนี้ก็อยากให้คุณผู้ฟังลองมองย้อนในอีกมุมกลับด้วยว่า แล้วตัวเราล่ะเป็นคนที่คอย support หรือคอยสนับสนุนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ ร่างกาย การช่วยคิดตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งการ affirm เพื่อให้เขามั่นใจในตัวเองเนี่ย ตัวเราเองได้มีการทำให้คนอื่นด้วยหรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณผู้ฟังนี่มองว่าเราอาจจะไม่สามารถเลือกใคร หรือว่าไม่สามารถให้ใครเข้ามาเป็นคน support หรือมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราได้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการแค่ได้เล่าเรื่องบางอย่างที่มันอึดอัดใจ หรือแม้กระทั่ง เล่าอะไรก็ได้ที่มันแบบหมดเปลือกจริงๆในความรู้สึกของเราเนี่ย มันก็เป็นทางออกนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออแค่คนเนี้ยแหละที่ support ก็พอแล้ว แต่ในมนุษย์เราจริงๆแล้วอ่ะลึกๆต้องการคนที่แบบทำให้เขารู้สึกมั่นคง แล้วก็รู้สึกปลอดภัยในความรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่แค่เข้ามารับฟังแล้วทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้น แต่คำว่า support หรือการที่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เรา ที่เรากลับมารู้สึกมั่นคงทางอารมณ์และความรู้สึกได้ หรือรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้อยู่กับคนกลุ่มนี้แล้วเรารู้สึกปลอดภัยได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันก็อาจจะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนด้วย อืม แต่ตัวอีฟเองอยากจะบอกว่าการที่เรา ต้องการพื้นที่ปลอดภัยจากใครสักคนหนึ่งหรือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยากให้เขาคอยสนับสนุนเราเพื่อให้ตัวเราเองสามารถรับมือกับอารมณ์ รับมือกับความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ถ้าเราจะต้องการมัน เพราะอย่างที่บอกอะค่ะว่ามนุษย์เราต้องการสิ่งนี้แหละในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หรือเราไม่สามารถที่จะดึงตัวเองออกมาได้ด้วยตัวของเราเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ อิมมองเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันมักจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนก็คือเวลาที่เรามองไม่เห็นว่า เออมีใคร support ฉันหรือเปล่า หรือโอ้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีใครคอย support เลยเนี่ย บางทีเราอาจจะมีการมองกลับมาที่ตัวเราด้วยว่าแล้วตัวเราเป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ ให้เรารู้สึกหรือเราคิดว่าเราไม่มีคน support ที่บอกแบบนี้เลยก็คือจากประสบการณ์เลยนะคะคุณผู้ฟังว่าบางทีแล้วเนี่ยอคติในใจเรานี่แหละมันเป็นตัวปิดกั้นแล้วมันก็เป็นตัวที่ทำให้เรามักจะมองไม่เห็นคนที่เขาอยู่รอบๆตัวเราหรือบางทีเจ้าอคติเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นอะไรได้ไม่ชัดเจนมองเห็นอะไรได้ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในความเป็นจริงที่บอกแบบนี้ก็คือ ในวันที่เรามีอคติกับใครหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันมักจะทำให้เราเห็นในมุมที่มันแคบแคบมากๆหรือกับบางคนเห็นแบบเล็ก เล็กมากๆหรือกับบางทีเวลาที่เขาพยายามทำอะไรเพื่อเราหรือทำดีกับเราอะ จากคำว่าอคติที่มันมีมันก็จะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องที่ดีขึ้นได้ แต่จะบอกว่ามันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อีกนั่นแหละเพราะว่าการที่เรามีอคติกับใครหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีใคร support เนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ของตัวเรานั่นแหละที่ สร้างมาแล้วก็ทำให้เราเชื่อทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราไม่ชอบนิสัยใจคอเขาเราไม่ชอบในพฤติกรรมของเขาหรือแม้กระทั่งการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบในคำพูดของเขาเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้แล้วก็มีความเชื่อว่าอ๋อใช่ฉันไม่ชอบคนแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่เข้าใกล้กับคนแบบนี้คนแบบนี้ไม่สามารถ support กับความรู้สึกของฉันได้ ทีเนี้ยพอเรามีอคติกับใครมันจะแผ่ขยายออกใหญ่มากๆเลย แล้วมันก็จะบดบังทุกอย่างที่เขาทำดีกับเราหรือเป็นเรื่องเล็กๆที่เขาทำให้เราเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันก็ plain ๆแบบทั่วไปมากๆไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นเลยแต่ถ้าหากวันหนึ่งอะค่ะคุณผู้ฟังเราสามารถลดสิ่งเหล่านี้ลงไปได้หรือลดอคติที่มีในใจของเราลงแล้วก็ลองทำจิตใจให้มองเห็นหรือทำให้เราสามารถเข้าใจในสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวเขาหรือประสบการณ์ต่างๆที่มันผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้หรือคนแบบนี้ไม่สามารถ support เราได้แต่อยากให้กลับมาทบทวนกับตัวเองว่าเราเนี่ยกำลังมีอคติกับสิ่งเหล่านั้นอยู่หรือเปล่าถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยๆทำให้มันเบาบางลงแล้วมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราอาจจะมีคนคอย support อยู่รอบๆตัวเลยก็ได้ ยี่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือ มันมักจะเกิดขึ้นกับ คนในครอบครัวเวลาที่เรารู้สึกว่า ไม่มีใคร support เราเลยเรารู้สึกว่าครอบครัวไม่สามารถ support อะไรเราได้เลยเราไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าใครที่จะเป็นที่พึ่งให้เราได้ในวันที่เราต้องการ แล้วถ้ามองจากมุมของคนข้างนอก บางทีเราก็อาจจะเห็นว่าเนี่ยจริงๆแล้วการที่แม่พูดบ่นพูดด่าพูดกระแทกแดกดันต่างๆนานา ถ้าเรามองข้างหลังของพฤติกรรมเหล่านี้ของแม่บางทีมันอาจจะซ่อนไปด้วยความเป็นห่วง หรือซ่อนไปด้วยความแบบรักที่แม่มีต่อเรา แต่มันอาจจะแสดงออกได้อย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการมันก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าแม่จะไม่สามารถ support เราได้ ถึงเขาไม่สามารถ support ทางด้านอารมณ์เราได้ อยากให้มองต่อไปว่าแล้วเขาสามารถ support เราได้ในมุมอื่นๆหรือเปล่า เพราะจริงๆการ support อาจจะไม่ใช่แค่ในมุมของการที่ support ทางด้านอารมณ์หรือจิตใจเราได้ แต่มันยังมีมุมอื่นๆอีกที่ทำให้เรามองเห็นว่า อ๋อแม้เขาไม่ทำในเรื่องนี้ แต่เขาก็ยังทำในเรื่องอื่นๆอยู่ ทีเนี้ยพอเรามองเห็นมุมหรือเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันดูแตกต่างแล้วมันดูหลากหลายขึ้น อีก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะกลับไปทบทวนตัวเอง แล้วก็อาจจะกลับมามองตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมที่เราเนี่ยไม่มีใคร support เลยในชีวิตของเรา แต่ในวันที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่ามันหนักหนามากๆเลย แล้วก็แบกรับมันไม่ไหวแล้ว ก็ลองหาหรือลองสะกิดหาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต สายด่วนสุขภาพจิต หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยแล้วก็เป็น support ที่ดีให้เราได้ในวันที่เรารู้สึกว่าเรามองไม่เห็นใครเลย อาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้มันยาวนานได้มากขึ้นก็คือตัวเราเองต้องกลับมามองที่ตัวเราเองด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งหรือมีกลุ่มคนสักหนึ่งกลุ่ม ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นปลอดภัยที่อยู่กับเขา รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็น support ให้เราที่ในทางที่ดี แล้วเรารู้สึกว่าเรากลับมารู้สึกดีได้ เรากลับมา มองเห็นคุณค่าในตัวเอง กลับมามั่นใจในตัวเองได้ มันก็คงดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย Alljit ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณผู้ฟัง สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน รวมไปถึงเข้าเว็บไซต์ทางด้าน Facebook หรือ TikTok หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆ ที่สามารถรับฟังพอดแคสต์ของ Alljit ได้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับฟัง วันนี้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android